คุณยายมัดชะอมไปตลาดนะคะ
นี่
ชะอมบ้านสวนเก็บมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ปลอดสารพิษ ไม่ได้ฉีดยานะคะ
มัดน้อยๆเนาะ เอาว่า
กล้วยน้ำว้า บ้านสวนนะคะ เครือกล้วย ดูหนอน ไต่กระดึบกระดึบอยู่นู่น ไต่เร็วมากเลย มัดใหญ่โพดบ่ เก็บมาใส่อีก
ตัวใดน้อยก็ใส่
บ่
เพิ่มใส่
สิบบาท ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบบาท ชมคุณยายได้หกสิบนะคะวันนี้
มัดละ
หกสิบบาท
ไปตลาดลาวมัด
กล้วยน้ำว้านะคะ เป็นทุก เป็นทุกไอ้นั่นเลยนะคะ สี่เครือ กล้วยน้ำว้า อันนี้ก็เป็น เป็นพร้อมกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นนะคะ อันนี้ก็เป็น มะละกอเรา มะละกอริมรั้ว มะละกอส้มตำนะคะ